อ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เปลี่ยนลุคนิดนึงนะคะ วันนี้เอจะมาแนะนำกาแฟของเรานะคะ มีลูกค้าถามเข้ากันมาเยอะนะคะ ว่ากาแฟของเราอ่าเป็นกาแฟลดน้ำหนักเหรอคะ จริงๆแล้วเออยากจะแจ้งนะคะ กาแฟของเราไม่ใช่เป็นกาแฟลดน้ำหนักนะคะ แต่เป็นกาแฟดีท็อกนะคะ เป็นกาแฟดีท็อกลำไส้ช่วยขับของเสียออกจากร่างกายนะคะ เวลาเราดื่มกาแฟไปแล้วเนี่ยอ่าเราจะขับถ่ายทุกวันนะคะ จากที่เป็นคนที่ขับถ่ายยากไม่ค่อยขับถ่ายอ่าเอแนะนำเลยนะคะ กาแฟของเราช่วยได้นะคะ ทุกคน กาแฟตัวนี้เป็นกาแฟเกี่ยวกับดีท็อกลำไส้ทำให้เราระบบขับถ่ายดีขึ้นนะคะ แต่ว่าทำไมเอถึงบอกว่ากินแล้วผอม กินแล้วน้ำหนักลด กินแล้วพุงยุบ เพราะอะไร เพราะว่ากาแฟตัวนี้นะคะ มันควบคุมหิวได้ด้วยนะคะ มันควบคุมความหิวคืออะไร คือเราดื่มกาแฟเข้าไปแล้วจะทำให้เราหิวน้อยลง แล้วก็กินอ่ะไม่กินจุกไม่กินจิกนะคะ จากที่เราเป็นคนกินแบบกินเยอะ กินแบบสุรุ่มสุร่าย กินแบบกินจุกกินจิกนะคะ อันนี้ช่วยได้ทำให้ควบคุมหิวได้นะคะ ดังนั้นพอควบคุมหิวได้แล้ว ดังนั้นน้ำหนักนะคะลดตามลงแน่นอนนะคะ และก็สิ่งสำคัญนะคะ ดื่มไปนานๆนะคะ เราขับถ่ายทุกวันขับถ่ายเป็นเวลาพุงของเราก็จะยุบด้วยนะคะพุงก็จะลาบแบนด้วยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเราได้ขับถ่ายทุกวันนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ ดื่มกาแฟของเรานะคะ จะทำให้ผิวใสขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้มีส่วนผสมของคอลลาเจนด้วยนะคะ คนเราเวลาได้ขับถ่ายทุกวันนะคะ ลูกค้า เวลาเราได้ขับถ่ายทุกวันหน้าตาผิวพรรณเราสดใสขึ้นแน่นอนนะคะ ไม่เหมือนคนไม่ขับถ่าย เวลาคนไม่ขับถ่ายเนี่ยหน้าตาจะหมองคล้ำนะคะ ดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายเอแนะนำเลยนะคะ ทักเข้ามาได้นะคะ กาแฟของเราตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อหนึ่งกล่องสองร้อยเก้าสิบบาท สองกล่องห้าร้อยหกสิบบาท ซื้อสามกล่องนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นฟรีค่าส่งค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยสิบบาทนะคะ ซื้อห้ากล่อง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ใครที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายแนะนำนะคะ ลูกค้าอ่าแล้วก็ดื่มไปเรื่อยๆ สัดส่วนเราลดแน่นอนนะคะ น้ำหนักเราลดแน่นอนนะคะ ใครสนใจนะคะ อย่าลืมทักแชทนะคะ เอฝากนะคะ ฝากกาแฟ number one ไว้ให้ลูกค้าได้พิจารณาด้วยนะคะ วันที่ สิบเจ็ด นี้เราจะเปิดตัวโกโก้สำหรับใครที่ไม่ทานไม่ดื่มกาแฟ รอวันที่ สิบเจ็ด นี้เราเปิดตัวโกโก้นะคะ ใครที่ไม่ดื่มกาแฟหันมาดื่มโกโก้ได้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้เอขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ